สวัสดีครับนี่คือเดินหน้าประเทศไทยกับแนวทางในการร่วมปฏิรูปประเทศผ่านองค์กรที่จะเข้ามาขับเคลื่อนครับ แผนรถแมประยะที่ 2 ที่คสช.ระบุไว้ส่วนหนึ่งก็คือสภาปฏิรูปแห่งชาติที่จะเริ่มทำหน้าที่ในเดือนตุลาคมซึ่งมีกลไกสำคัญนะครับในการที่จะจัดทำข้อเสนอแนะด้านต่างๆ 11 ด้านรวมถึงด้านอื่นๆด้วยขณะเดียวกันก็จะเป็นหน้าที่ที่เป็นกลไกในการร่างรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จโดยมีกรอบระยะเวลาในการดำเนินการ 1 ปีนับจากวันที่ประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวหรือว่านับจากนี้ก็จะสิ้นสุดเงื่อนไขเวลาในช่วงเดือนกรกฎาคม 58 นะครับก่อนหน้านี้ก็เคยมีความพยายามในการที่จะแก้ไขปัญหาประเทศในการปฏิรูปมาแล้วหลายครั้งมีการจัดทำข้อเสนอนำไปสู่การปฏิรูปแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าอาจจะไม่นำเข้าไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมแต่วันนี้เรามีองค์กรเรามีต้นทางซึ่งเป็นองค์กรที่เข้ามาทำหน้าที่ในการปฏิรูปอย่างเต็มที่แล้วก็เป็นภารกิจที่ชัดเจนนะครับวันนี้มาพูดคุยในเรื่องนี้นะครับจากคุณเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์เคยเป็นสสรเคยเป็นสวภารกิจนี้อาจารย์มองแตกต่างจากบริบทที่ผ่านมาของประเทศเราอย่างไงบ้างครับ
คือก็มีความแตกต่างในหลักการทำงานใหญ่ๆเนี่ยนะครับก็คือตอนเป็นสสรเนี่ยตั้งแต่ เป็นสมาชิกสภา ร่างรัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี 240 นะฮะเป็นสมาชิกวุฒิสภา
ครับ
แล้วก็กลับมาเป็นสมาชิกสภารัฐธรรมนูญในปี 250 นะครับเพราะฉะนั้นการทำงาน ขององค์กรต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย จะเน้นหนักเป็นเรื่องของตัวรัฐธรรมนูญ นะครับการทำงานในสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งในการที่มีการไปปฏิรูปหรือว่า ไปออกจัดทำร่างรัฐธรรมนูญมาใหม่เนี่ยนะครับจะเน้นหนักไปในเรื่องของการปฏิรูปการเมืองเป็นสำคัญเลย นะเพราะว่าการเมืองถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะ หาคนเข้าไปบริหารประเทศ
แบบหนึ่งให้อำนาจนักการเมืองเยอะอีกแบบหนึ่งให้อำนาจการตรวจสอบเยอะมันก็เลยวิ่งกันไปกันมาแต่ตอนนี้เรามีสภาปฏิรูปแล้วเนี่ยมันคงไม่ได้เจาะที่เรื่องการเมืองอย่างเดียว
คือ มันมีภารกิจมีงานที่มากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
นะครับตั้งแต่ การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับถาวรนะครับฉบับใหม่ที่จะเกิดขึ้น ในเรื่องที่จะออกกฎหมาย นะปฏิรูปในด้านต่างๆ10 ด้านรวมด้านอื่นอีก1ด้านเป็น11ด้านเนี่ยนะครับ แล้วก็ยัง สามารถที่จะเสนอในการที่ออกกฎหมาย
ครับ
ต่างๆที่เกี่ยวกับการทำงานในระบบงานราชการ แล้วก็ยังสามารถที่จะเสนอแนะการทำงาน
ครับ
ให้กับ องค์กรต่างๆหรือหน่วยงานต่างๆได้ด้วยนะครับอันนี้ภารกิจในสภาปฏิรูปเนี่ยมันก็มากกว่าสสรมากกว่าสว นะครับ
ยากกว่าแล้วก็ซับซ้อนกว่าเรื่องเพราะอาจารย์ใช้คำพูดที่บอกว่าเหมือนกับเป็นเรื่องที่เป็นวิศวกรแล้วก็ค่อนข้างซับซ้อนกว่าเพราะว่ามีวิกฤตการเมืองแล้วก็ความแตกแยกในช่วงเวลาที่ผ่านมาด้วย
ครับมันเป็นปัญหาที่เกิดในประเทศในเมืองไทยนะครับ
ครับ
ซึ่งปัญหาต่างๆเนี่ยมันมีหลายมิติ
อืม
นะครับมีตั้งแต่เรื่องของ ปัญหาทางการเมือง
อืม
นะมีเรื่องสำคัญนะครับก็เกี่ยวกับ การแก้ปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน
อืม
นะซึ่งมันพูดกันมายาวนานนะฮะแล้ว ก็หมักหมม นะฮะมากมาย
อืม
ในทุกสาขาเลยนะครับในทุกหน่วยงาน
ครับ
นะแล้วก็จะมี ปัญหางานอื่นๆนะครับที่ประชาชนให้ความสำคัญให้ความสนใจเช่นพลังงานอย่างเงี้ย
อืม
พูดกันเยอะมาก
ครับ
นะเพราะว่าตัวพลังงานเองเนี่ยมันทำให้ต้นทุน การใช้ชีวิตเนี่ยสูงขึ้นนะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเป็นเรื่องของน้ำมันหรือแก๊สอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าเรื่องการศึกษาอย่างเงี้ยเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้น
อืม
งานภารกิจสำคัญในสภาปฏิรูปเนี่ยครับมันจึงเป็น งานทั้งประเทศหรือของประเทศทั้งหมด
อืมอืม
นะฮะซึ่งมันก็มีปัญหาเยอะมายาวนาน
ครับ
แต่ที่ผ่านมามันไม่มีองค์กรที่จะมานั่งรับผิดชอบโดยตรง
อืม
แล้วก็ใช้การเมืองมาแก้ปัญหา
อืมอืม
ส่วนการเมืองเองนั้นเนี่ยนะครับมันแก้ปัญหายากเพราะว่าการเมืองมันไปอิงอยู่กับคะแนนเสียง
อืม
เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ทำให้ประชาชนพึงพอใจบางทีมันก็อาจจะขัดกับความเป็นจริง นะมันก็เลยแก้กันไม่ได้
ครับทีนี้จะทำยังไงเพราะที่ผ่านมาเราออกแบบเพื่อแก้ไขปัญหาการเมืองซึ่งเป็นส่วนใหญ่การเลือกตั้งเสียเยอะกลไกเสียเยอะแต่ว่าคราวนี้มันมีโจทย์ที่ผมเข้าใจว่าเป็นเรื่องยากอย่างเช่นที่อาจารย์พูดคอร์รัปชันเรื่องของพืชผลทางการเกษตรเรื่องของพลังงานเรื่องการศึกษาและภายในระยะเวลา1ปีต้องทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้ก่อนที่จะดีไซน์ออกมาเป็นเป้าหมายสุดท้ายออกมาอาจารย์คิดว่ามันจะเพียงพอแล้วมันจะเดินยังไง
คือในส่วนของสภาปฏิรูปเนี่ยนะครับ
อืม
แม้ว่าจะมีระยะเวลา ที่จำกัด
อืม
นะแต่การจำกัดนั้นเนี่ยมันจะอยู่ถึงบนพื้นฐานของปัญหา
อืม
มันอาจจะเป็นความยาก นะครับ แต่ในเมื่อมีสภาปฏิรูปเกิดขึ้นมาแล้วมีบุคคลอีก250คนแล้วก็บุคคลอื่นที่เข้ามา เสนอตัวเข้ามาจะช่วยงานปฏิรูปแต่ไม่ได้เข้ามานะก็ถือว่า ยังสามารถที่จะเข้ามาช่วยปฏิรูปกันได้ด้วย
อืม
นะฮะดังนั้นเนี่ยบุคคลเหล่านี้เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยถึงแม้มันจะเป็นความยาก
อืมอืม
แต่มันก็เป็นความ ตั้งใจที่เข้ามาและต้องพยายามแก้
อืม
ปัญหาให้ดีที่สุด
อืม
นะฮะเพราะอันนี้ก็คืองานทั้งประเทศนะฮะที่เป็นโอกาส ที่จะเข้ามาแก้อย่างนี้ได้เนี่ยโอกาสลักษณะอย่างนี้มีไม่มาก
ครับครับอะไรที่ต้องระมัดระวังในช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านแล้วก็ในช่วงของแนวความคิดปฏิรูปกำลังเดินหน้าอยู่บ้างครับ
คือต้องดูสภาพปัญหา
อืม
นะครับ สิ่งที่ควรจะต้องทำเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการให้ทุกฝ่ายเนี่ย มีที่ยืน เพราะว่ามันมีความแตกแยกแล้วบางกลุ่มก็ไม่ได้เข้ามา
ทีนี้กลุ่มไม่เข้ามาทำยังไงเพราะบางส่วนก็ปฏิเสธที่จะเข้ามา
เนี่ยแหละครับว่ามันก็คือ
นักการเมืองบางส่วนไม่เข้าหรือกลุ่มการเมืองบางกลุ่มก็บอกเขาก็หันหลังให้กับเรื่องพวกนี้เลย
ครับ ก็เพราะฉะนั้นมันก็เป็นความยากแล้วก็มันก็เป็นหน้าที่เป็นภารกิจ นะอย่างน้อยสุดอย่างที่เรียนแล้วว่า เวลาเราจะเสนอแนวทางออกของประเทศในเรื่องใดเนี่ย นะเราก็ควรที่จะต้องให้โอกาสกับทุกๆฝ่ายได้เสนอความเห็นได้ และผลที่ออกมาเนี่ยนะครับจะต้องไม่มีลักษณะเหมือนกับ การที่จะเอาเปรียบ ไม่มีลักษณะของการจะทำลายล้างกัน นะให้มัน เป็นหลักการสำคัญ อย่างยั่งยืนที่จะเดินก้าวไปข้างหน้า
ครับ
เพื่อจะได้เป็นที่ยอมรับกับทุกฝ่ายถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้ามา
ครับการปฏิรูปนอกเหนือจากเวทีที่พื้นที่ที่ท่านอาจารย์โดยหน้าที่เนี่ยมีส่วนแล้วเนี่ย เวทีอื่นๆหรือพื้นที่อื่นๆสำหรับคนที่เขาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเห็นต่างจะสามารถที่จะทำได้ไหมภายในบริบทแบบนี้
คือโอกาสหรือแนวทางที่จะให้การมีส่วนร่วมมากๆเนี่ยนะครับอย่างเช่น ในสภาปฏิรูปเองเนี่ย
เดี๋ยวเขาบอกเชียงใหม่จะจัดเวทีก็จัดไม่ได้ธรรมศาสตร์ก็จัดไม่ได้ที่นู่นก็จัดไม่ได้อย่างนี้มันจะมาช่วยคิดกันยังไงอาจารย์มันจะสอดประสานกันยังไงเนี่ย
จะต้อง อ๋อไม่พอถึงเวลาผมเชื่อว่า
มันต้องเปิด
แนวทางของการที่ประชาชนมีส่วนร่วมเนี่ยนะฮะมันก็ต้อง มีหนทางให้เขาทำได้อย่างเช่นบอกอย่างที่เรียนแล้วว่าอย่างเช่นตั้งกรรมาธิการอย่างเงี้ยกรรมาธิการก็ไม่ใหญ่อย่าไปมีแต่สมาชิกสภาปฏิรูปอย่างเดียว สมาชิกคนที่มาสมัครในรอบก่อนหน้า ก็มีโอกาสจะเข้ามาได้หรือแม้ว่าประชาชนเนี่ยนะครับทั่วไป ถ้ามีความตั้งใจสนใจก็เสนอแนวคิดเข้ามาได้ นะครับอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถเปิดแล้วข้อสำคัญในขณะที่ทำหน้าที่เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าในส่วนของพรรคการเมืองไม่ได้เข้ามา สภาปฏิรูปก็ควรที่จะต้องไปรับฟังขอความเห็นจากเขา นะครับอย่างกว้างขวางอย่างครอบคลุมในปัญหาที่ทำกันเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้แหละนะฮะในบรรดาพรรคการเมืองเองนักการเมืองเองไม่เข้ามาแต่
ครับ
สภาปฏิรูปจะต้องวิ่งไปหาเขาแล้วก็ให้เขาเสนอความเห็นเข้ามามัน ก็จะทำให้ ความขัดแย้งหรือความการไม่เห็นด้วยเนี่ยลดน้อยลง
ท้ายที่สุดอะไรคือความท้าทายกับบริบทณวันนี้ของอาจารย์มากที่สุดกับเรื่องของการปฏิรูปประเทศ
ความสำเร็จฮะ เพราะว่าความคาดหวังของประชาชนเนี่ยนะฮะผมเชื่อว่าสูง
สูงไหมฮะ สูงมาก
นะครับเพราะว่า สถานการณ์ก็ดีความเป็นอยู่ก็ดี ปัญหาบ้านเมืองที่เกิดขึ้นก็ดี เราพยายามที่จะแบ่งออกเป็นด้านต่างๆนะแล้วพยายามต้องช่วยกันคิดหาทางออกให้กับ ประชาชนให้กับสังคมอยู่ได้อย่างมีความสุขและความผาสุก มันคือความยากที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จ นะแต่ถ้าหากว่าทุกฝ่ายร่วมแรงร่วมใจกัน พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมเสนอความคิดเห็นนะไม่สร้างความขัดแย้งในระหว่างนี้ นะฮะแล้วดูผลประโยชน์ที่จะได้รับตามมานะถ้าเกิดมันเป็นหนทางหรือช่องทางที่กำหนดกฎเกณฑ์สร้างกติกา หรือแนวทางการทำงานได้ชัดเจน และทุกฝ่ายปฏิบัติตาม นะมีสภาพบังคับที่ชัดเจน นะสังคมมันก็จะดีขึ้นบ้านเมืองก็จะมีความผาสุก
การออกกฎหมายหรือออกกติกาในรอบนี้อาจารย์คิดว่ามันจะเป็นการเหมือนมีคนก็กระเซ้ากัน 40 เพื่อไอ้นั่น 50 เพื่อไอ้นี่รอบนี้อาจารย์คิดว่าคงไม่ได้มีโจทย์ที่จะต้องหนีอะไรบางอย่างแล้วใช่ไหมฮะกลับมาที่พื้นฐานของประเทศแล้วก็ร่างขึ้นมาใหม่อย่างนั้นเลย
คือบุคคลที่เข้ามาเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปเนี่ยถ้าเราไปดูปูมหลัง ประวัติแต่ละท่านแต่ละบุคคลที่เข้ามา ถือได้ว่า มีประวัติที่เคยทำงานสำคัญสำคัญ นะแล้วเป็นที่ยอมรับของแต่ละกลุ่มแต่ละฝ่ายเพราะฉะนั้นความเป็นผู้ใหญ่ในระดับนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีความรับผิดชอบสูง
ครับ
ไอ้ความรับผิดชอบตรงนี้แหละครับที่มันจะเข้ามาแล้วก็สร้างแนวทางการแก้ปัญหาของประเทศได้แล้วก็จะทำให้เป็นที่ยอมรับได้
ครับ ขอบพระคุณอาจารย์บรรยงครับ
ครับยินดีครับ
อาจารย์เสรีสุวรรณภานนท์นะครับสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติแน่นอนนะครับกลไกในการเดินหน้าประเทศไทยต้องขับเคลื่อนบนพื้นฐานของการปฏิรูปและการมีส่วนร่วมโดยประชาชนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Welcome to Now or Never, the program that updates you on the achievements of the National Council for Peace and Order, or NCPO, and the work progress of the government. Recently, General Prayut Chan-o-cha, Prime Minister, presided over and gave an opening speech at the annual meeting of the Office of National Economic and Social Development Board, or NESDB, on human development for the future of Thailand. The meeting was attended by over 2,500 participants, including the cabinet members, the National Economic and Social Development Board, NESDB executives, private development agencies, local administrations, members of the private sector, academics, community leaders, representatives from the public sector, media, civil society, and other concerned officials. In the Prime Minister's speech regarding government policies and their relevance to the 11th National Economic and Social Development Plan, he stated that the government aims to develop human resources at all ages, from newborns to the elderly people. Children will have the opportunity for quality growth and proper development. Education will be accessible to all peoples throughout their lifetime.
At the same time, educational integration will be constantly reviewed as well as revision of curriculums. The challenge is for Thai people to be self-sustainable and developed, with employment opportunities that bring in secure income and a better quality of life. Another concern is the children's writing skills, in consideration of the trend of being more familiar with computer typing in this age. It is important for them to spend time practicing writing to strengthen this skill, which in the end complements their computer proficiency overall. Labor management must also be addressed to systematically accommodate the realization of ASEAN community. Measures to draw in and prevent the outflow of skilled laborers are to be laid out. Creation of a competitive Thai workforce into the labor market must increase by 15% by the year 2022. With regard to the policies for elderly people, since Thailand is moving towards an aging society and has been facing the problems of being poor, aged alone, or being aged before being rich, it is therefore crucial to create a caring society that does not isolate elderly people. The Prime Minister also reaffirmed his support for people-centered management and development to promote peaceful coexistence of people in the society. He reiterated the importance of forgiveness and respect towards others. Prime Minister General Prayut also called for all sides to open themselves to dialogue in order for the country to move forward and for the achievement of the 11th National Economic and Social Development Plan. สวัสดีครับ